สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้จะคุยตอนที่แต่งหน้าไปด้วยนะคะ คุยไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยเนาะ ฟ้าวจ้ะ รีบนะคะ อาจจะดูไม่สุภาพเท่าไหร่นะ คุยในห้องนอนเลยวันนี้นะคะ อายมีเรื่องที่แบบว่ากลุ้มใจอีกแล้วพี่น้องจ้ะ ถ้าบ่เล่าให้พี่น้องฟัง จักสิเล่าให้ไผฟัง แต่งหน้าไปนำเด้อ การแต่งหน้าของอายก็จะง่ายๆ นะ รอน้องโบมาเปียผมให้ อันนี้แก้แผลเป็นนะแม่ ตรงตาที่เอากรีดมา วันนี้จัดในห้องนอนเลยพี่น้อง ฟ้าวหลายจ้ะ เพราะว่าอายสิไปหาคุณหมอพี่น้อง อายมีเรื่องอยากคุยนะพี่น้องตอนนี้นะ จักจั่งใดก็ชั้นชิดเอาแต่ละอย่าง แฮ่งอยากไปแฮ่งมีปัญหา ยิ่งอยากไปยิ่งมีปัญหา อายสิได้ไปบ่วันนี้ ต่างประเทศนี่แหม อายสิได้ไปบ่พี่น้องว่าดู คือว่าจั่งหั้น เมื่อคืนนี่พี่น้อง อายอาบน้ำนะคะ เมื่อคืนนี้อายอาบน้ำ อาบน้ำปกติ อายก็อาบปกตินั่นแหละ เมื่อวานนี่อายไป โทษเด้อ อาบน้ำแล้วอายไปคลำเบิ่งตรงนี้ เจอก้อนเนื้อนะคะ เจอก้อนเนื้อ บ่ได้ใหญ่ ส่ำนิ้วก้อยนี่แหละจ้ะ แต่ถ้าฮู้ว่ามันเป็นก้อนเนื้อมันจะแข็ง แข็งกว่าแป้งในเต้านมของเราเนาะ แล้วทีนี้นะ อายก็เลยไปเบิ่งใน Google ดูข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าย้านเนาะ คนเฮา เขาก็บอกว่าอาจสิบ่ได้โหดร้ายปานนั้น อายก็คิดว่ามันคงสิบ่โหดร้ายปานนั้นนะคะ แต่อายสิเป็นคนหนึ่ง ถ้าอายเจออย่างแบบนี้นะ อายสิเป็นคนคิดหลาย อายก็เลยตัดสินใจเลยว่าอายสิไปหาหมอนะคะ อายสิเข้าโรงพยาบาลอยู่สกล โรงพยาบาลปิ่นที่อายเคยไปนะคะ โรงพยาบาลเอกชนเนาะ เพื่อที่จะไปตรวจเต้านมนะคะ ทุกคน แรกๆ นะ อายคิดว่าอายสิไปตรวจอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเพื่อผลมันสิออกมานี่ เป็นอาทิตย์นะคะ อายก็บ่รู้ว่าตอนนั้นอายไปหรือยัง หรือว่าอยู่หั้นนะพี่น้อง มันกระเทือนไปซะทุกอย่างเลย ถ้าสมมติว่า อายก็ภาวนาว่าบ่ให้มันเป็นหยังนะ อายคิดว่า เออ อายสิไปตรวจ ถ้ามันกระเทิน อายก็สิไปตรวจอยู่ต่างประเทศ อายคิดว่าจั่งนี้แรกๆ เลยนะคะ แล้วพอทีนี้น่ะ ความที่อายเป็นคนที่ใจฮ้อนนะคะ ฮู้ก่อนว่าเป็นอิหยัง จั่งไปรักษาอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะทุกคน หลายสิ่งหลายอย่างเลย แต่ก็ต้องแบบ ก็ภาวนาว่ามันคงสิ กันแดดเจ้าหญิง 170 บาทเด้อ ขายของก่อน มันบ่ได้เป็นแบบเนื้อลงเนื้อร้ายอย่างแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อายก็คิดว่าจั่งนั้นนะคะ เพราะว่าอายก็คลำมา คลำมาตลอดนะคะ คลำมาแต่ก็บ่เคยเจอ แต่เมื่อคืนนี้บ่ได้คลำนะ แค่อาบน้ำ แต่รู้สึกว่า เฮ้ย มันถืกอีหยังสักอย่าง คล้ายๆ กับเม็ด บางเม็ด เม็ดนุ่นหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นขนุนแต่เม็ดนุ่นเฮาอะนะ อายก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันคืออีหยัง แล้วบัดนี้อายก็คิดว่า หรือว่ามันเป็นแค่แบบว่าเป็นฝีบ่ เป็นสิวบ่ อย่างแบบนี้นะ อยู่ข้างนอก แต่อีหลีมันอยู่ในเต้านม มันบ่ได้อยู่บริเวณข้างนอกนะคะ อายก็เลยคิดว่าไปหาหมอดีกว่า ถ้าว่าเฮาคิดไป เฮาก็สิวู่วามเฮาเอง ทางที่ดีไปให้คุณหมอเพิ่นตรวจ ว่าเป็นแนวใดแนวใดนะคะ เฮาจั่งบ่ได้คิดหลายเนาะ ถ้าสมมุติว่าบ่ตรวจเฮาก็คิดอยู่นั่นแหละ ว่าเป็นอีหยัง ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า เจออีกหนึ่งปัญหาในชีวิต แต่ก็อาจสิบ่ได้เป็นหยังพี่น้อง อายก็ภาวนาสาธุ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าบ่ว่าโรคอิหยังเนาะ ถ้าเราเจอตั้งแต่แรก มันก็จะมียารักษานะคะ อันนี้ที่ฟ้าว ที่แต่งตัวไปนำนี่ เพราะว่าอายฟ้าวเด้อจ้ะ อย่าว่าให้อาย แรกๆ นะ อายว่าสินั่งคุย แต่คิดว่าถ้านั่งคุยกับฟาดไปบ่าย 2 บ่าย 3 มันก็สิบ่ทัน จากนี้ไปสกลก็ 40 50 ก็เป็นชั่วโมงอะนะพี่น้อง อายก็เลยคิดว่า เออ แต่งไปนำคุยไปนำพี่น้อง อย่าว่าอายเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีคนถามว่าแล้วพ่อใหญ่เพิ่นฮอดไสแล้ว ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังอยู่สวีเดนนะคะ ยังอยู่สวีเดน แต่ยังไม่ถึงปลายทาง เพิ่นก็อยู่ตรงมาเลสเตด มาเลสเตดนั่นแหละค่ะ อายก็บ่รู้ว่าเอิ้นจั่งใดเนาะ แล้วเพิ่นก็บ่ซื้อตั๋วให้อาย อายก็ถามเพิ่นว่า ซื้อตั๋วให้อายเลยบ่ อายจั่งได้ฮู้มื้ออะนะ อายจั่งได้แบบว่า อายบ่ได้แต่งตัวหยังมากมายเด้อจ้ะ อายแต่งตัวส่ำนี้เด้อ อีหลี อายจั่งได้ฮู้มื้อว่ามื้อใดมื้อใดอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่เพิ่นก็บอกกับอายว่า เพิ่นยังบ่อยากเอาพวกคอม พวกโน้ตบุ๊กอะออกมาใช้แบบนี้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการเบิ่งว่ามื้อใดมื้อใด อายก็เลยบ่รู้ว่าอายเดินทางมื้อใด แต่อายคิดว่าคงบ่เกินกลางๆ เดือน คงจะไม่เกินกลางๆ เดือนนี่แหละค่ะ คงสิบ่ได้เลื่อนไปกว่านั้น เพราะว่าถ้าสมมุติอายเลื่อนออกไปอีก เคยบอกว่าวีซ่าของอายมันหมดเดือนตุลาเนาะ สรุปแล้วอายก็อยู่แค่บ่จักเดือน อายก็ต้องมาแบบนี้หั้นนะ แล้วก็กลับมาเฮ็ดวีซ่าแล้วอาจจะไปอีกประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือบอกแล้วอายก็บ่อยากเร่งเพิ่นเนาะ เพิ่นก็โตผู้เดียวนะ คือหลายคนก็บอกว่า แล้วทำไมไม่ไปช่วยแกตั้งแต่แรก อายบอกแล้ว ถ้าคนฟังอายตั้งแต่แรกก็สิฮู้ว่าเหตุผลว่าเป็นหยังอายคือบ่ได้ไปซ่อยพ่อใหญ่ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ทำไมอายไม่ได้ไปช่วยพ่อใหญ่ตั้งแต่แรก เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ให้อายไปนะคะ เพิ่นให้อายไปเจอที่ปลายทาง แต่ว่าอายก็ต้องบินไปแบงคอกปารีสนะคะ แล้วก็ปารีสไปอารันดา อารันดาบ่ สต็อกโฮล์มอะนะ นั่นแหละ ก็มีเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะคะทุกคน อายก็บ่รู้ว่าแนวใด ปัญหาก็มีอยู่เนาะ แต่ก็บ่ถือว่าเป็นปัญหาดอก แต่ถ้าสมมติว่าคุณหมอ อายก็ภาวนาว่าขอให้อายอย่าเป็นหยังเถาะแบบนี้นะ อายก็บ่เคยเจอนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกของอายนะที่อายคลำเจอเนื้อ ตรงมันอยู่ฝั่งข้างขวานี่ค่ะ โทษด้วยพี่น้อง มันสิอยู่ตรงนี้เลย อยู่ทางใต้ เม็ดส่ำ เม็ดมันสิส่ำนิ้วก้อยนี่ แป๊บนึง แป๊บนึง เม็ดมัน น้องโบเพิ่นมาแล้ว เม็ดมันส่ำนิ้วก้อยนี่พี่น้องจ๋า เม็ดมันจะส่ำนิ้วก้อยนี่ อายก็พยายามคลำลูบคลำอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีนะคะ มีแค่ฝั่งนี้ ถ้าพี่น้องจำได้ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ อายเพิ่งไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ แต่ก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นเนาะ ก็บ่ได้มีหยัง แต่ว่าแรกๆนะอายว่าสิตรวจสุขภาพหมดเลย แต่ว่าบางครั้งนะสุขภาพของเราถ้ามันแย่ๆเนี่ย อายก็ยังบ่อยากตรวจ อายอยากให้มันแข็งแรง แล้วจั่งไปตรวจประมาณนี้นะ แต่ถ้าสมมติว่า คือบางเทื่ออายไปรอบนี้นะ อายก็อยากไปตรวจค่าของตับพร้อม อายสิเปียผมไปนำด้วยจ้ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะรีบ ฝนตกพร้อม อันตราย ใช้เวลานานในการเดินทาง ก็มาเว้าแบบนี้แล้วอย่าเว้ากันด้วยค่ะว่ามันไม่สุภาพเนาะ ก็รีบด้วยแหละค่ะ อายก็ว่าจะตรวจสุขภาพทุกอย่าง แต่ยับอีกบ่ ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
แต่ด้วยความที่สภาพจิตใจสุขภาพอายมันบ่ได้แข็งแรงพอ อายก็เลยบ่ตรวจนะ ก็เลยคิดว่า คงสิบ่มีหยังนะคะ ถ้าสมมติคุณหมอบอกว่า เป็นนั่นเป็นนี่ บ่เป็นดอกเนาะโบเนาะ สิเป็นหยัง มันอาจสิเป็นแค่แบบว่าไตเนาะ เป็นพังผืดอีหยังประมาณนี้นะ น้องโบนี่เพิ่นก็บ่ค่อยเป็นเมนเด้เนาะโบเนาะ แม่น น้องโบเพิ่นก็บ่ค่อยเป็นเมนคือกัน เพิ่นก็กรรมพันธุ์หรือเปล่า
ไม่ ก็ปกติ นี่เขาก็เป็นปกติ
ครอบครัวเราก็เป็น แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นวัยเด็กน้อยด้วยหรือเปล่า แต่ว่าโตอายนี่อายก็เป็นเมนตั้งแต่บ่เคยขาด แต่น้องโบนี่เพิ่นก็ขาด แต่แม่เพิ่นก็สิพาไปตรวจอยู่แล้วอะโบ
แม่น ข้อยยังทำใจบ่ได้อยู่
ข้อยก็บ่อยากไปเด้อโบ แต่ข้อยคิดว่า
ถ้าเร็วก็ดี เร็วได้ก็ดี
เออ ก็เลยถ้ารู้ก็ดีแบบนี้นะ ก็เลยตัดสินใจว่า
เฮาถ้าช่วงปิดเทอมใหญ่ ปิดเทอมแบบปิดเทอมอะนะ
ตอนนี้คือทำใจอยู่แม่นบ่
แม่น แต่ถ้าแบบมันได้ขาดเรียนแบบนี้นะ เฮาก็ต้องมาตามใหม่ ก็เลย
ก็เลยปิดเทอมใหญ่ เทอม 2 บ่ หรือว่าเข้ามหาลัย
ปิดเทอมแรกนี่แหละ ปิดเทอม สิปิดเทอมนี่
ปิดเทอมแรกนี่จักเดือน
เดือนเดียว
เดือนเดียวฮะ แม่เพิ่นก็สิพาไปตรวจอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นเมนบ่ปกติเนาะโบเนาะ 2-3 เดือนบ่ เป็นเทื่อหนึ่งแบบนี้นะ แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดใจบ่ได้ อายก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเป็นหยังมันเห็นเร็วก็ โอเคเนาะโบเนาะ โอเค จังไดก็ไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ไอรู้ว่าผลตรวจเพิ่นก็จะไม่ออกวันนี้ แต่ถ้าไม่เป็นอะไร คือเฮาไปตรวจมดลูกอย่างนี้ ถ้าเพิ่นคลำเพิ่นบอกว่า เออ เป็นเนื้อธรรมดานะ อย่างเพิ่นคือบอกเฮาได้ แต่ว่าผลตรวจจะออกมาอีกประมาณ 7-8 มื้อนะคะ สาธุ รักษาคุ้มครอง ขออย่าเป็นอะไรเถิด สาธุ เพียง เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะ ไปเจอกันที่โรงพยาบาลปรินซ์ค่ะ บ๊ายบาย